เฮลั่น รัฐบาลเตรียมโอนเงินเข้าบัญชี 10 เมษายนนี้ สูงสุดคนละ 1,000 บาท เด็กผู้สูงอายุผู้พิการ มีบัตรคนจนก็ได้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และที่สำคัญที่สุด ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยเหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ไม่ลงอย่างเด็ดขาด ตามที่ผมได้เกริ่นหัวข้อคลิปไว้ว่า เฮลั่นรัฐบาลเตรียมโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้เบิกถอนเงินสด ผ่านบัญชีหรือเบิกถอนเงินสดผ่านบัตร ATM ที่ ผูกไว้กับบัญชี 10 เมษายนนี้สูงสุดคนละ 1,000 บาท เด็กผู้สูงอายุผู้พิการมีบัตรคนจนก็ได้นั้น ตามรายละเอียดหัวข้อคลิปนี้ ใครเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้เงินส่วนนี้บ้างและรวมไปถึงคนมีบัตรคนจน บางคนถามว่าเอ้ยได้ทุกคนหรือเปล่า รายละเอียดผมบอกให้ในคลิปชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าใครที่อยากรู้เรื่องจริง กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ครับ 10 เมษายนนี้รัฐบาลเตรียมโอนเงินให้สูงสุดคนละ 1,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับกลุ่มแรกที่ผมจะนำเสนอหรือบอกรายละเอียดให้ท่านได้รับชมกันนั้นคือกลุ่มเด็ก กลุ่มเด็กนี้ขอย้ำก่อนนะครับว่าได้เฉพาะกลุ่มเด็กแรกเกิดเท่านั้น เพราะว่า เด็กแรกเกิดจะต้องไปลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดไว้แล้วเท่านั้นนะครับ วันที่ 10 นี้รัฐบาลได้เตรียมโอนเงินให้แล้วจำนวนคนละ 600 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับเด็กแรกเกิดที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วก็เตรียมตัวรับเงินกันได้เลย ส่วนเด็กแรกเกิดที่พ่อแม่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนให้ ก็ให้ไปติดต่อที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดใกล้บ้านกันได้เลยครับ เพื่อรับเงิน เงินในส่วนนี้จะมีการโอนให้ทุกวันที่ 10 ของเดือน แต่ถ้าเดือนไหนตรงกับวันหยุดยาวนักขัตฤกษ์รัฐจะเลื่อนโอนเงินให้เร็วขึ้น เดือนนี้วันที่ 10 ตรงกับวันปกติดังนั้น ท่านก็จะได้ตรงกับวันที่ 10 นั่นเองครับ ขอแสดงความยินดีกับกลุ่ม เด็กแรกเกิดด้วยนะครับผม กลุ่มที่ 2 กลุ่มผู้พิการ กลุ่มผู้พิการ จะต้องเป็นกลุ่มผู้พิการที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดไว้เรียบร้อยแล้วเท่านั้น ส่วนผู้พิการที่ยังไม่เคยลงทะเบียนให้รีบไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ ซึ่งเงินนี้ก็จะเหมือนกับกลุ่มเด็กแรกเกิด รัฐจะมีการโอนเงินให้ทุกวันที่ 10 ของเดือน เดือนไหนตรงกับวันหยุดยาวนักขัตฤกษ์รัฐจะเลื่อนโอนเงินให้เร็วขึ้น ซึ่งวันที่ 10 ของเดือนนี้เป็นวันปกตินะครับ ดังนั้นจึงโอนให้วันที่ 10 พอดีเป๊ะๆนะครับ สำหรับกลุ่มนี้กลุ่มผู้พิการรัฐจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อย 2 ประเภท ประเภทที่ 1 คือ ประเภทผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และได้ลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดไว้เรียบร้อยแล้ว วันที่ 10 นี้ รัฐจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้จำนวน 1,000 บาท ซึ่งสามารถเบิกถอนเงินสด ผ่านบัญชี หรือนำบัตร ATM ไปเบิกถอนที่ตู้ ATM ก็ได้เช่นเดียวกัน กลุ่มผู้พิการย่อยกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้พิการที่มีอายุมากกว่า 18 ปี ผู้ที่มีอายุมากกว่า 18 ปีรัฐ ได้เตรียมโอนเงินให้แล้วจำนวนคนละ 800 บาท แต่อย่าลืมนะครับ ต้องลงทะเบียนก่อน ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนต้องไปลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดก่อนนะครับ 800 บาทนี้จะโอนให้ในวันที่ 10 เหมือนกับกลุ่มเด็กทุกประการนะครับ ซึ่งเงินนี้สามารถเบิกถอนผ่านบัญชีหรือบัตร ATM ที่ผูกไว้กับบัญชีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผ่านกันไปแล้ว 2 กลุ่ม อย่าลืมนะครับผม ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้ไปลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดก่อน ส่วนคนที่ลงทะเบียนแล้วกลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มผู้พิการ 2 กลุ่มย่อย เตรียมรับเงินกันได้เลยครับ สูงสุดผู้พิการ 1,000 บาทกันเลยทีเดียว กลุ่ม ผู้สูงอายุกลุ่มต่อไป ผู้สูงอายุที่ได้เคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดไว้เรียบร้อยแล้ว วันที่ 10 เมษายนนี้เตรียมเบิกถอนเงินสดกันได้เลยครับ ได้รับสูงสุดถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียว แต่ข้อกำหนดรายละเอียดที่รัฐได้กำหนดไว้มีดังต่อไปนี้ 1. จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และจะโอนเงินให้ตามขั้นบันไดเกณฑ์อายุดังต่อไปนี้ อายุ 60 ปีถึง 69 ปีได้รับเดือนละ 600 บาท อายุ 70 ปีถึง 79 ปีได้รับเดือนละ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีได้รับเดือนละ 800 บาท และสุดท้ายอายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับเดือนละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับ กลุ่มเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ ผู้พิการ 3 กลุ่มนี้จะต้องเป็นผู้ที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดไว้เรียบร้อยแล้วเท่านั้น ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้ติดต่อได้ที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ หลังจากนั้นรอรับเงินโอนเข้าในเดือนถัดไปได้เลยครับ ต่อไปกลุ่มสุดท้ายกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน กลุ่มนี้นะครับตามที่ท่านได้เคยลงทะเบียนไว้แล้วกับ ผู้ที่ ต้องการมีบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองนะครับผมกลุ่มนี้นะครับตามที่รัฐได้ให้เงินไว้แล้วนะครับซื้อสินค้า300ส่วนลดก๊าซหุงต้ม100ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้ารถไฟรถบขส.ได้อีก750และยังมีในส่วนของวงเงินพิเศษก็คือในส่วนของค่าน้ำค่าไฟกลุ่มนี้นะครับหลังจากที่รับเงินส่วนนี้แล้วท่านก็ยังคงมีสิทธิ์ ได้รับเงินนะครับเหมือนกับวันที่10เหมือนกันทุกประการเลยครับ นั่นเป็นเพราะว่ากลุ่มที่มีบัตรคนจน ถ้าท่านนะครับอยากรู้ว่าท่านมีสิทธิ์หรือเปล่าง่ายๆครับผม กฎเกณฑ์คือ กลุ่มมีบัตรคนจนนี้จะต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไปอันนั้นคือข้อที่ 1 เพราะว่าอะไรครับถ้ามีอายุต่ำกว่า 60 ปีท่านจะไม่สามารถลงทะเบียนได้นั่นเองส่วนผู้ที่มีอายุ 60 ปีและ เคยลงทะเบียนไว้นะครับเหมือนกับกลุ่มที่ได้วันที่ 10 แล้ว ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เพราะมันคือโครงการ ที่โอนเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผ่านโครงการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มันเป็นโครงการเดียวกันครับแต่บางท่านอาจจะสงสัยไงครับว่าถ้าเรามีบัตรคนจนแล้วเราจะต้องไปลงทะเบียนใหม่ไหมหรือเราจะได้2เด้งก็คือผ่านโครงการวันที่ 10และมีบัตรคนจนจะได้อีกหรือเปล่าผมบอกง่ายๆครับผมสำหรับบัตรคนจนไม่มีครับแต่ในส่วนของผู้ที่สูงอายุ 60 ปีมันคือโครงการเดียวกันครับผมเลยมัดรวมมาอธิบายให้ฟังจะได้เข้าใจสิ่งที่ถูกต้องนั่นก็คือ กลุ่มวันที่ 10 คือเด็กผู้สูงอายุผู้พิการต้องลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดส่วนคนมีบัตรคนจนในบัตรคนจน ทุกคนจะไม่ได้สิทธิ์ของบัตรคนจนแต่ถ้าผู้มีบัตรคนจนอายุ 60 ปี ไปลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดท่านจะได้เงินจากส่วนนี้แทนนะครับผมนั่นก็คือสูงสุด 1,000 บาท ต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไปด้วยนะครับสำหรับการโอนเงินย้ำอีกครั้งนะครับรัฐจะมีการโอนเงินให้ในวันที่ 10 เมษายนนี้นะครับเพราะ วันที่ 10 เมษายนนี้ตรงกับวันปกติวันปกติคืออะไรครับผมก็คือไม่ใช่วันหยุดยาวไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับดังนั้น ท่านเตรียมตัวไปเบิกถอนเงินหรือกดเงินผ่านบัตร ATM กันได้เลยครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้ติดต่ออบต.เขตอำเภอจังหวัดกันได้เลยครับผมเพราะว่าถ้าคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินนี้นะครับผมบางท่านอาจจะเข้าใจผิดหรืออาจจะหลงเชื่อข้อมูลข่าวสารปลอมว่าเอ้ยเราอยู่ใน3กลุ่มนี้ยังไงเราก็ได้ไม่จริงครับถ้าท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนจะต้องลงทะเบียนก่อนเด็กแรกเกิดบางคนบอกว่าเอ้ยเด็กมันจะลงทะเบียนได้ยังไงเพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่ให้พ่อแม่ผู้ปกครองคนดูแลนำสูติบัตรนำ บัตรประชาชนหรือสำเนาบัตรประชาชนรวมถึงสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของท่านไปติดต่อที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดเพื่อลงทะเบียนให้กับเด็กได้นะครับผมใครที่เป็นผู้ดูแลก็รับภาระหน้าที่ตรงส่วนนี้ไปและ เอาบัญชีของท่านนะครับไปยื่นให้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดเพื่อ รับเงินส่วนนี้นะครับผมสรุปนะครับ 10 เมษายนก็จะมีเงินโอนเข้าตามเกณฑ์รายละเอียดที่ผมได้กล่าวไว้นั่นก็คือเด็กได้600ผู้สูงอายุได้ตามขั้นบันไดอายุ 60 ถึง 69 ได้รับ 600 อายุ 70 ถึง 79 ได้รับ 700 อายุ 80 ถึง 89 ได้รับ 800 อายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 ผู้พิการได้รับ ตามเกณฑ์อายุต่ำกว่า 18 ได้รับ 1,000 สูงกว่า 18 ได้รับ 800 ผู้มีบัตรคนจนอายุ 60 ปีขึ้นไป เคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดแล้ว ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ครับ เพราะว่ามันคือโครงการเดียวกัน คือโครงการของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ส่วนของบัตรคนจนมีแจกไหม ไม่มีครับผม มีแต่ คนที่อายุ 60 มีบัตรคนจน แต่เคยลงทะเบียนไว้กับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มันคือโครงการเดียวกันครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์มีสาระมีความรู้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ